สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครครับมีโอ่งแดงหรือว่าโอ่งขาวแบบนี้ครับ ที่เป็นโอ่งสมัยก่อนนะครับ ก็ถ้าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับ ก็แนะนำนะครับ วิธีการใช้โอ่งเพื่อกักเก็บน้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับนะครับหมู่บ้านใครที่น้ำประปาไหลไม่ค่อยดีนะครับหรือเดี๋ยวไหลๆหยุดๆนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นการกักเก็บฤดูร้อนนะครับ ฤดูแล้งนะครับ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมก็ทำใช้มาหลายปีแล้วนะครับ สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ก็ต่อสายมานะครับ แล้วก็วันนี้ทำการบำรุงรักษานะครับ ก็ไม่ได้เสียอะไรเข้ามาเช็คดูนะครับ โอ่งตัวนี้นะครับ ผมก็จะอุดไว้ทั้งสองรูนะครับ ไม่มีก๊อกนะครับ จะทำเป็นตัวอุดไว้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นท่อที่มาจากทางประปาหมู่บ้านนะครับ ก็จะเข้ามาครับ แล้วมีวาล์วปิดไว้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ผ่านมิเตอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะตัดออกนะครับทำเป็นข้อต่อไปที่โอ่งนะครับ เราจะมีวาล์วไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านที่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แล้วก็มีลูกลอยนะครับ นี่ลูกลอยตัวนี้ เวลาน้ำเต็มมันก็จะหยุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาน้ำหมดนะครับ มันก็จะเปิดอัตโนมัติ อันนี้คือเปิดสุดแล้วนะครับ จะไหลแค่นี้เองนะครับ หมู่บ้าน น้ำประปาหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เส้นนี้จะเป็นท่อดูดนะครับ จะมีท่อดูดโยงไปหาโอ่งนั้นตัวหนึ่งนะครับ ผมใช้2ลูกนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีข้อต่อ3ทางนะครับ แล้วก็ลงไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้อต่อ3ทางจุดนั้นนะครับ จะเป็นตัวดึงน้ำจาก2แท้งมาใช้นะครับ แล้วก็จะย้อนกลับมานะครับ มาที่ฝั่งขาเข้าของปั๊มนะครับ ตัวนี้ปั๊มรุ่นพวกนี้นะครับก็สามารถนะครับ ซื้อตัวแปลงมาแปลงได้นะครับ เพราะว่าตัวที่แถมมามันจะใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องไปหาเลือกดูตัวแปลงเข้าข้อต่อตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขาออกนะครับ ขาออกผมก็ทำนะครับ ย้อนกลับมานะครับ ลงไปที่ท่อส่งภายในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นจุดที่เวลาเราติดตั้งนะครับ เราก็ต้องเปิดน็อตตัวนี้นะครับ เพื่อเติมน้ำให้มันเต็มนะครับ แล้วถึงจะเปิด เสียบปลั๊กแล้วก็ให้ท่อมันดูดได้เต็มที่นะครับ เป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรไล่น้ำไม่แน่ใจนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในจุดนี้นะครับ ถ้าท่านวางตำแหน่งโอ่งดีๆท่านสามารถทำก๊อก ทำวาล์วแบบนี้ครับ ตัวหนึ่งได้เพื่อเลือกใช้น้ำนะครับโอ่งใดโอ่งหนึ่งนะครับ ใช้น้ำแต่ละโอ่งแล้วทำการล้างก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผม ตำแหน่งโอ่งมันไม่ได้นะครับ ผมก็เลย ทำเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มีตัวปิดเปิดแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เวลาเราต่อแบบนี้ครับ โอ่งมันก็จะดูดน้ำได้พร้อมๆกันนะครับ เวลาโอ่งนี้เต็มโอ่งนั้นก็จะเต็มด้วยนะครับ โอ่งนี้ถูกดูดโอ่งนั้นก็จะถูกดูดด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ทำตัวนี้นะครับ ผมก็ทำใช้มาหลายปีแล้วครับ ประมาณ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็เป็นระบบบ้านๆนะครับ ดีกว่าโอ่งปล่อยทิ้งไว้ธรรมดานะครับ โอ่งตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวว่าจะย้ายไป ทำระบบนี้อีกฝั่งหนึ่งอยู่ครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่เกิน 1,500 นะครับ ตัวนี้ทั้งระบบที่ทำนะครับ ปั๊มก็1,000 กว่าบาทนะครับ เป็นปั๊ม1แรงนะครับ ปั๊ม1แรงตัวนี้พันกว่าบาทนะครับจำไม่ได้ซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับ 750 วัตต์นะครับ เป็นปั๊มที่ตัดอัตโนมัตินะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็พวกท่อข้อต่อต่างๆ พวกวาล์วลูกลอยอะไรประมาณนี้ครับ ไม่เกิน 1,500 นะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ในส่วนของระบบตัวนี้นะครับ ท่านที่ดูมาตั้งแต่แรกก็พอจะเข้าใจนะครับว่ามันเป็นการทดสอบของผมก่อนครับ ยังไม่ได้ลงตู้ลงอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้จัดสายหรือว่า ย้ำหางปลาอะไรให้เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นการทดสอบระบบนะครับ ท่านที่ดูมาตั้งแต่แรกก็พอจะได้เข้าใจนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านที่เพิ่งกดเข้ามาดูก็มันเป็นการทดสอบระบบอยู่นะครับ ผมยังไม่ได้จัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นพัดลมดูดอากาศเนาะตัวหนึ่งนะครับ ขนาด 6 นิ้วนะครับ เอาไว้เปิดนะครับ เวลาที่ผมไม่ได้อยู่ร้านนะ ระบบทำการเปิดชาร์จแผงเปิดชาร์จอะไรหรือว่าใช้งานกล้องวงจรปิดหรืออะไรนะครับ switching หรือว่าตัว charger อาจมีความร้อนนะครับ ผมก็จะเปิดตัวนี้ทิ้งไว้นะครับ ตัวดูดอากาศนะครับ ก็จะทำให้ห้องไม่อบอ้าวเกินไปนะครับ สภาพแดดวันนี้นะครับ มีเมฆค่อนข้างเยอะแล้วก็ครึ้มด้วยนะครับ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลย แผงก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ3แผง วันนี้ก็ได้นำนะครับไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีน้ำประปานะครับ ในหมู่บ้านที่ไหลไม่ค่อยดีนะครับ หรือไหลบ้างไม่ไหลบ้างนะครับ แล้วก็มีโอ่งแดงหรือว่าโอ่งสีขาวนะครับ ที่เป็นโอ่งสมัยก่อนนะครับ ที่ไม่ได้ใช้หรืออะไรก็ นำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ ถือว่า เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากนะครับสำหรับท่านที่กำลังหาวิธีก็แล้วกันครับ แล้วก็เผื่อเจอคลิปนี้ก็จะเอาไอเดียไปประยุกต์ใช้ ต่อเติม ในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับท่านที่เข้ามาดูใหม่เนาะแล้วก็คลิปอื่นๆ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่โซลาร์เซลล์ต่างๆ ตอนนี้โซลาร์เซลล์นะครับก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของระบบการสลับไฟครับผมจะ ประยุกต์ใช้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งของอยู่เนาะค่อยเข้ามาดูนะครับว่าผมจะประยุกต์ใช้ในรูปแบบไหนนะครับ เพราะว่าปัญหาที่เจอก็จะค่อนข้างจุกๆจิกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ในส่วนของแผงหรือว่า charger หรือว่าตัวอินเวอร์เตอร์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จะมีปัญหาตรงระบบสลับไฟนิดหน่อยนะครับ ก็ ชมนะครับคลิป ตั้งแต่ เริ่มติดตั้งก็ได้นะครับ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ เอาไปประยุกต์ใช้กับ โซลาร์เซลล์ของท่านระบบของท่านนะครับ ก็ดูมาเรื่อยๆนะครับ ท่านก็จะได้ ดูว่าตัวไหนมีส่วนเสียส่วนอะไรเงี้ยครับ จะเลือกซื้ออุปกรณ์อะไรก็สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับ ดูทุก EP ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งสรุปนะครับ อย่าเพิ่งซื้อตามใน EP ใด EP หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็น EP ต่อเนื่องนะครับ ส่วนไหนที่มีปัญหาผมก็จะ อธิบายบอกนะครับ แล้วก็ จะ รวมยอดมาเรื่อยๆนะครับ ว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวไหนมีปัญหาอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยว รอ EP หน้านะครับ จะลองใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าดีก็จะเอามาทำคลิป นะครับ แนะนำต่อ ให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้เอาไปศึกษาใช้งานดูนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ